หลวงพ่อทรัพย์ พรหมปัญญา วัดปลักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2421 โยมบิดาชื่อนายแจ้ง โยมมารดาชื่อนางอิน ทองเหนือเนตร ที่บ้านกำแพงดิน อำเภอชุมแสงสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ท่านเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้ง5คน ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ศึกษาพระธรรมวินัยมาตั้งแต่เด็ก พออายุได้ 20 ปีจึงอุปสมบทณพัทธสีมา วัดพับราชบำรุงธรรม หรือที่นิยมเรียกว่าวัดพับจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งสร้างมาแต่ปีพุทธศักราช 2173 ซึ่งภายหลังโอนไปขึ้นกับตำบลกำแพงดินในปีพุทธศักราช 2480 จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดกำแพงดิน และโอนขึ้นไปกับอำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรในปัจจุบัน โดยมีพระครูชุมแสงสงครามเขต เจ้าคณะแขวงชุมแสงสงคราม เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นพระกรรมวาจารย์ เป็นอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่าพรหมปัญโย แปลว่าผู้ที่มีปัญญาอันบริสุทธิ์ดุจพรหม หรือผู้มีปัญญาอันประเสริฐ ภายหลังนิยมเขียนฉายาหลวงพ่อเป็นภาษาไทยว่าพรหมปัญญา หลวงพ่อทรัพย์ วัดปากแรด ท่านเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อกับ วัดลานกระบือ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ท่านไปเรียนอาคมกับพระอาจารย์เทศจันทสะ พระเถราจารย์ผู้เรืองอาคม แห่งสำนักวัดสนามคีตะวันตก ริมแม่น้ำน่าน จังหวัดพิษณุโลก หลวงปู่เทศจันทสะ องค์นี้ท่านเป็นพระที่สมถะสันโดษ ท่านไม่ยอมรับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น จากคณะสงฆ์ที่ถวายให้ แม้แต่ตำแหน่งเจ้าอาวาสและเจ้าคณะหมวดท่านก็ไม่ปรารถนา ท่านชอบเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นกิจวัตรในกุฏิลำพังเพียงองค์เดียว แม้ในงานวัดจะมีการจุดพลุเสียงดังสนั่นลั่นวัดไปหมด ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิไม่หวั่นไหวด้วยสมาธิอันสูงส่ง ท่านเป็นพระที่มีเมตตาจิตสูง จึงมีนกและสัตว์ป่ามาอาศัยอยู่ที่รอบกุฏิท่านเป็นจำนวนมาก คนรุ่นเก่าเล่าว่าท่านรู้ภาษาสัตว์ มีครั้งหนึ่ง พวกล่องซุงจากอุตรดิตถ์มาจอดพักที่หน้าวัดประจำ ได้ขึ้นไปยิงนกที่ป่าข้างกุฏิท่าน แต่ยิงไม่ออก ท่านให้คนไปเตือนก็ไม่เชื่อ ในที่สุดปืนก็แตก ต้องมาขอขมาท่าน หลวงปู่เทศจึงเป็นที่เคารพของชาวบ้านย่านนั้น และใกล้เคียง โด่งดังในด้านเครื่องรางของขลัง ได้แก่ผ้าประเจียด เบี้ยแก้ ลูกอม ตะกรุดทองแดง และตะกรุดกระดูกแร้ง เป็นที่หวงแหนของชาวบ้านเป็นอันมาก และพบเห็นหาชมได้ยาก หลวงพ่อทรัพย์ท่านเป็นพระที่มีศีลาจารวัตรอันงดงาม เรียบง่าย สมถะ สันโดษ ไม่สะสมหรือยินดีในลาภยศ หลวงพ่อเป็นพระพูดน้อย ขณะพูดไม่ชอบมองหน้าใคร ท่านจะนั่งมองเพดานตลอดเวลา หลวงพ่อชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆ เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นกิจวัตร วัตถุมงคลหลวงพ่อทรัพย์ ยุคแรกๆคือตะกรุดขนาดต่างๆ ตะกรุดโทนขนาด 5 นิ้ว ตะกรุดพวงคู่ และตะกรุดสาลิกาขนาดเล็ก จานมือทุกดอก ในราวปีพ.ศ. 2500 หลวงพ่อทรัพย์ได้สั่งให้กำนันแลเที่ยงตรง ศิษย์ผู้รับใช้ใกล้ชิด ไปหาช่างจัดสร้าง คณะศิษย์ได้จัดสร้างรูปหล่อโบราณรุ่นแรกขึ้นถวายด้วยช่างฝีมือดี จากอำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เป็นช่างหล่อ หล่อด้วยโลหะทองเหลือง หรือทองผสมเสร็จ แล้วนำมาให้หลวงพ่อปลุกเสกเดี่ยว จนเป็นที่พอใจ จึงนำออกมาแจกให้คณะศิษย์บูชา รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทรัพย์รุ่นแรก เป็นพิมพ์สมาธิพาดสังฆาฏิ รัดอกบนฐานเขียง มีเส้นรอบฐาน2ชั้น ใต้ฐานเป็นยันตัวอุณาโลม อันหมายถึงพระนิพพานสุดยอดแห่งบรมธรรมอันเป็นจุดหมายปลายทางในพระพุทธศาสนา เป็นตัวนูน หล่อในพิมพ์ จึงนิยมเรียกว่าพิมพ์อุนูน สร้างประมาณ 450 องค์ มีประสบการณ์แคล้วคลาด เมตตา ค้าขาย รุ่งเรือง สมมงคลนามคำว่าทรัพย์ จึงเป็นที่นิยมแสวงหากันมาก ในราวปีพุทธศักราช 2001 หลวงพ่อทรัพย์ พรหมปัญญา อายุวัฒนมงคลครบ 80 ปี 60 พรรษา คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมใจกันสร้างรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงถวายไว้ประจำวัด ปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป บนบานศาลกล่าวได้สำเร็จสมปรารถนา มีการแก้บนและถวายพวงมาลัยดอกไม้สด รูปหล่อขนาดเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเป็นประจำทุกวันเป็นจำนวนมาก ในพิธีเททองที่วัดปากแรดครั้งนั้น หลวงพ่อทรัพย์ได้มีเมตตาอนุญาตให้จัดสร้าง รูปหล่อขนาดบูชา 7 นิ้วจำนวน 4 องค์ และรูปหล่อพิมพ์แม่โพสพจำนวน 6 องค์ ด้วยเนื้อโลหะสำริด ปัจจุบันเป็นที่หวงแหนของผู้มีไว้สักการะบูชาเป็นที่ยิ่งนัก จึงแสวงหาได้ยากยิ่ง ราคาจึงพุ่งไปสู่หลักแสนต้น ในส่วนเนื้อทองผสมที่เหลือจากการหล่อรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงในครั้งนั้น ได้นำมาหล่อเป็นรูปหล่อคล้องคอ เพื่อหารายได้สร้างศาลาการประเรียนและปฏิสังขรณ์เสนาสนะวัดปากแรด วัตถุมงคล หลวงพ่อทรัพย์พรหมปัญญา มีพุทธคุณสูง และประสบการณ์สูง จึงทำให้เป็นที่หวงแหนของชาวจังหวัดพิษณุโลก หลวงพ่อทรัพย์ท่านถึงแก่มรณภาพลงเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2509 ด้วยอาการสงบ สิริอายุ 88 ปี 67 พรรษา จากปากคำของหลานชายหลวงพ่อทรัพย์เล่าว่า ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2421 ณ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนั้นท่านยังไปศึกษาเคล็ดวิชาอาคมเพิ่มเติม และวิชาทำน้ำพุทธมนต์กับหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ขำ อินทปัญโย หรืออินทปัญญา วัดปากไม้ดำ หรือวัดโพเตี้ย ตำบลลานกระบือ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ภายหลังแยกออกมาเป็นอำเภอลานกระบือ ในปีพุทธศักราช 2501 ศิษย์หลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นพี่ ซึ่งมีชื่อเสียงเกียรติคุณเป็นยิ่งในย่านนั้น หลวงพ่อขำเมื่อวัยหนุ่มเที่ยวศึกษาเรียนไปหลายวัดในแถบพิจิตร และอุปสมบทที่พัทธสีมาวัดวังตะขบ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร โดยมีหลวงพ่อเงินวัดตะขบเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชแล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้ใส่ตัวอย่างไม่ลดละหลายจังหวัด ทั้งทางภาคกลาง วิชาความรู้ที่เรียนในสมัยนั้นก็มีหมอแผนโบราณ ไสยศาสตร์ อื่นๆ แล้วก็ธุดงค์ไปหลายแห่งจึงกลับมาสร้างวัดปากไม้ดำขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2396 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ราวปีพุทธศักราช 2426 ท่านถึงแก่มรณภาพวันที่ 8 สิงหาคม 2482 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะ สิริอายุ 74 ปี แต่อดีตบางคนหรือคนบางระกำจะไปมาหาสู่และค้าขายที่ลานกระบือ หรือเรียกกันติดปากมาแต่โบราณว่าลานควายเป็นนิจ เนื่องจากเป็นเขตติดต่อกัน หลวงพ่อขำเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อมาก สุวรรณโชโต วัดบางแก้ว อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ศิษย์พุทธาคมพระครูเทพสิทธิเทพาธิบดี หลวงพ่อทับวัดทอง กรุงเทพ หลวงพ่อขำจะมาบอกบุญชาวบางระกำ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ข้าวปลาอาหาร มากกว่าลานกระบือที่อยู่ไกลแม่น้ำมาแต่อดีต เท่ากับว่าหลวงพ่อมากก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อทรัพย์ พรหมปัญญา วัดปากแรดด้วย หลวงพ่อมากสุวรรณโชโต สกุลเดิม เมธาวี เกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 4 ขึ้น 2 ค่ำปีมะเสง พ.ศ. 2403 ที่บ้านกลางคลอง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรคนสุดท้องของนายกุลนางท้วมเมธาวี ในบรรดาพี่น้อง 4 คน ภายหลังจึงอพยพมาอยู่ที่บ้านบางแก้ว บางระกำ อายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2424 เวลาบ่าย 2:16 น.ตามหนังสือสุทธิ ณ พัทธสีมา วัดนิมิตรธรรมาราม ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก มีพระอุปัชฌาย์วัดท่าตะเคียนจอมทอง พิษณุโลก เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เอี่ยมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์จุ้ยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่า สุวรรณโชโต แปลว่า ผู้รุ่งเรืองดุจทอง หลวงพ่อมากได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่อยุธยา และไปเรียนบาลีที่สำนักวัดมหาธาตุยุวราสังสดิษฐ์กรุงเทพ และย้ายไปศึกษายังสำนักหลวงพ่อทับอินทโชติหรือพระครูเทพสิทธิเทพาธิบดี วัดทอง ธนบุรี ศึกษาอาคมและจิตศาสตร์จนเชี่ยวชาญ แล้วจึงย้ายจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์ล่ม วัดเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง แล้วจึงย้ายกลับมาอยู่ที่วัดบางแก้ว พิษณุโลก ซึ่งสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2413 โดยนายบาง นางแก้ว ซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานเป็นครอบครัวแรก จึงได้สร้างวัดขึ้น ขณะนั้นกุฏิสงฆ์สร้างด้วยไม้ไผ่ มีหลวงพ่อเล็ก หรือหลุนติสโลเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน แต่อาวุโสน้อยกว่าหลวงพ่อมาก จำพรรษาอยู่ด้วยกันหลายปี ต่อมาหลวงพ่อเล็กได้ย้ายไปอยู่ที่วัดบางระกำ หรือวัดสุนทรประดิษฐ์ในปัจจุบันภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูพุทธิสุนทร เจ้าคณะแขวงชุมแสงสงคราม หรือเจ้าคณะอำเภอบางระกำในปัจจุบัน หลวงพ่อมากจึงได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมา ท่านได้สร้างเสนาสนะ อาทิ กุฏิ ศาลา การเปรียญ อุโบสถ ประดิษฐานหลวงพ่อเกศ หลวงพ่อแก้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดบางแก้ว และตั้งสำนักเรียนปริยัติธรรมจนมีลูกศิษย์มากมาย ลูกศิษย์มีชื่อเสียงก็มาจากที่นี่ ท่านแตกฉานในพระไตรปิฎก มีศีลาจารวัตรงดงาม ตั้งมั่นในสัมมาปฏิบัติและปฏิปทา คล้ายคลึงกับพระอาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อทับ ถือเป็นพระธรรมกถึก คือพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงเป็นเอกในภาคเหนือ มีสมณโวหาร เทศนาได้ทำนองไพเราะ ตลอดจนมีความเชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐานและคาถาอาคม อักขระเลขยันต์ มีลายมือจารงดงามด้วยสมาธิจิตสูง วัตถุมงคลหลวงพ่อทรัพย์พรหมปัญญา มีพุทธคุณสูงส่งและประสบการณ์สูงยิ่ง จึงทำให้เป็นที่หวงแหนเป็นยิ่ง ด้วยบุญญาฤทธิ์จิตตานุภาพที่หลวงพ่อทรัพย์ได้ศึกษาเล่าเรียนมา และตั้งมั่นอยู่ในสัมมาปฏิบัติ มีศีลจารวัตรอันงดงาม ได้บำเพ็ญเพียรทางจิตมาตลอดเวลาในสมณเพศ จนวันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2509 หลวงพ่อทรัพย์ได้อาพาธอย่างกระทันหัน โดยไม่ทราบสาเหตุ จนกระทั่งคืนวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2509 ได้มีเสียงค่างป่างชะนีในป่าวัดปากแรดได้พากันร้องโหยหวนตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันที่ 1 กันยา พ.ศ. 2509 หลวงพ่อทรัพย์ได้ละสังขารด้วยอาการสงบ สิริอายุ 88 ปี 67 พรรษา จัดพิธีฌาปนกิจสังขารหลวงพ่อเมื่อวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. พุทธศักราช 2510 เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นประจวบเหมาะขณะพิธีปลงศพ ในเดือน 5 หน้าแล้ง แสงแดดเจิดจ้า อากาศร้อนระอุ บังเกิดละอองฝนโปรยปรายตกลงมาเฉพาะในบริเวณเขตสังฆมณฑลวัดปากแรด ยังให้บังเกิดความร่มเย็นไปทั่ว แต่นอกเขตวัดกลับไม่มีฝนแต่ประการใด เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ประชาชนที่มาร่วมพิธีเป็นยิ่งนัก เรื่องราวทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ